วันนี้แตงอยู่ฟาร์มหอยนะคะ แล้วก็มีหลายคนถามแตงเข้ามาว่า อยากรู้ว่าหอยเชอรี่สีทองตัวผู้กับตัวเมียมันต่างกันยังไงดูตรงไหนนะคะ วันนี้แตงจะพาไปดูค่ะ อันนี้คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ รุ่นหนุ่มสาวแตงจะเอามาปล่อยลงบ่อนะคะ มาลงบ่อใหญ่ให้ดูว่า เอามาไว้ขยายพันธุ์นั่นแหละนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าดูตัวผู้ยังไงตัวเมียยังไงนะคะ วิธีสังเกตนะคะ ทุกคนวิธีสังเกตแตงจะบอกแบบนี้เลย เนี่ยหอยสองตัวนี้มันต่างกันนะคะ ต่างกันตรงที่ก้นหอย ตัวนี้คือตัวเมียนะคะ ก้นตรงนี้เขาคือจะดำหมดเลย จะดำดำไปทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เรียกตัวเมียนะคะ ตัวผู้นะคะ ตัวนี้คือตัวผู้เห็นไหมคะ ก้นตรงนี้เขาจะมีสีขาวๆก้นตรงนี้เขาจะมีสีขาวๆนี่คือตัวผู้นะคะถึงเวลานั้นเขาก็จะผสมพันธุ์กันนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียก็จะผสมพันธุ์กัน ดูนะคะ ดูชัดๆ ตัวผู้คือตัวข้างล่างนะคะ ข้างบนคือตัวเมียนะคะ นี่เลยนะคะ วิธีที่เราสังเกตเนาะ อยากจะให้ดูตอนที่เขาผสมพันธุ์แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอยังไม่มีนะคะ แต่ว่านี่แหละนะคะ วิธีการดูตัวผู้ดูตรงนี้นะคะ ก้นเขาจะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะ ตัวเมียก้นเขาก็จะเป็นสีดำๆนะคะ เห็นไหมคะ ก้นเขาจะเป็นสีดำๆเนี่ยก้นเขาจะเป็นสีดำๆนะคะ เทียบกันให้ดูเทียบกันให้ดูนะคะ ไม่มี นี่เลยนะคะ ไม่มีขาตั้งกล้องเนาะตัวผู้นะคะ ตัวผู้ข้างบน ตัวเมียข้างล่างนะคะ ดูกันชัดๆตรงที่ก้นเลยนะคะ บางคนให้บอกว่าให้ดูเปลือกดูฝานะคะ แต่ดูตรงที่ก้นนะคะ ชัวร์สุดมั่นใจสุดนะคะ ว่าเป็นตัวผู้นะคะ ก้นขาวๆเป็นตัวผู้ ก้นดำๆจะเป็นตัวเมียนะคะ นี่เลยเนาะเอาไปดูกันไปสังเกตกันดูนะคะ ใครไม่ ใคร หลายคนอาจจะบอกว่ามั่นใจได้ยังไงว่าก้นขาวเป็นตัวผู้ก้นดำเป็นตัวเมียนะคะ ให้เราไปสังเกตเวลาเขาจับคู่กันนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยก้นขาวและก้นดำนะคะ